คนที่ห่างหายกันไปเขารู้สึกกับคุณเช่นไร 3ใบนะคะ คนที่ห่างหายกันไปนะคะ เขานะคะมีความรักให้กับคุณนะคะ เป็น King of Cup นะคะ เขายังมีความรักความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับคุณนะ เขายังคงแอบมองคุณอยู่ดูคุณอยู่นะคะ ด้วยความเป็นห่วงด้วยความรักนะคะ Four of Cup นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ถึงแม้จะมีถ้วยมายื่นให้เขามามอบความรักความรู้สึกดีให้กับเขานะคะ แต่ว่าเขาไม่สนใจใครนะคะ เพราะว่าในใจของเขานะคะ มีคนแค่หนึ่งคนที่เขาคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคือคุณนะคะ Two of Cup นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขานะคะ เขารักคุณนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณ อยากจะมีช่วงเวลาที่โรแมนติกกับคุณนะคะ คุณคือคนที่เขารู้สึกผูกพันและรู้สึกรักนะคะ รู้สึกปรารถนาดีกับคุณนะคะ